สวัสดีครับ พี่น้องบ่าวเป้ลูกอีสานครับ มื้อนี้สิพาพี่ๆน้องๆสุผู้สุคนลุงป้าน้าอานะครับ มาย่างปลานิล กินข้าวแลงนำบ่าวเป้ครับผม
ลุกไป
ใกล้แล้ว ตอนนี้ก็กำลังย่างอยู่เนาะครับซื้อมาสองตัวพี่น้อง พี่น้องว่าตัวน้อยหรือตัวใหญ่ครับนี่ ตัวละ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับพี่น้อง ซื้อมาแต่ตลาดครับพี่น้องปลานิลนี่บ่ได้เลี้ยงเองดอกเด้อครับ <laughs> ซื้อมาแต่ตลาดพี่น้องตัวใหญ่บ่ครับนี่ ตัวหนึ่ง ใหญ่ตัวหนึ่ง น้อยนิดนึงนะครับพี่น้อง เพราะว่ามันเหลือบ่หลายปานใดไปตลาดมื้อนี้ไปค่ำนิดนึงพี่น้อง โอ้เป็นตามันพี่น้องมันตัวใหญ่ไหมครับนี่ เดี๋ยวสิพลิกกันเด้อครับพี่น้อง โอ้ยแนวขีบไปใส่เฮาอ่ะบ่มีแนวขีบติ
อืม
เอาเอาเอาไม้มาแหมอ้ายสิพลิกจั่งใดนี่
ค่อยแซะเอาแหม
ปิ้งบ่มันไหม้แล้วมันได้กลิ่นไหม้แล้ว
เออ
ตีลังกาตกซะเนาะ เออโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เออเอาหางใส่ เออ
ป๊าดพี่น้องเบิ่ง ตัวใหญ่เป็นตัวใหญ่
ไปเคลียร์ดู
มันบ่ทันสุกเด้นี่เพราะว่านี่
เออ
อันนี้เพิ่งพลิกเพิ่งพลิกเมื่อกี้นี่พี่น้องเดี๋ยวพลิกตัวเดียว เบิ่ง สิสิตำบักหุ่งนำพี่น้อง สิตำบักหุ่งกินกับนี่ล่ะครับปลานิล บักหุ่งฝานไว้แล้วพี่น้อง สิตำกินกับปลานิลนี่แหละครับข้าวแลง ปลาเกียด <laughs> เกียหนาครับ เดี๋ยวถามมากินข้าวแลงนำบ่าวเป็ดนะครับพี่น้อง นี่สิเป็นน้ำจิ้มนะครับ กินกับปลา เย็นนี้ครับพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่ครับปุ่นสองถ้วยพี่น้อง นี่ครับสองถ้วยเลยครับ
กินแต่น้ำจิ้มก็เป็นโรคไตล่ะ
อืมแซ่บของแซ่บต้องกินกับปลาสดๆย่างใกล้สุกแล้วพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง หลังจากที่บ่าวเป้เนาะครับ หลังจากที่บ่าวเป้ปิ้งปลา บัดนี้ก็สิตำบักหุ่งเฮิม กินกับปิ้งปลานิลนะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็สิเน้นเผ็ดแหน่เป็นพิเศษเพราะว่าฝานหลายครับ เบิ่งเสียงตำพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่ บักพริกแห้งครับผม พริกแห้งกระเทียมมื้อนี้เป็นตาแซ่บอยู่มื้อนี้ ไปซื้อน้ำตาลมาเพิ่มอยู่พี่น้องน้ำตาลก็ตำซุมื้อเนาะครับเมนูตำสารพัดตำนี่ซุมื้อ บ่มีมีดบางเลยพี่น้องมื้อนี้ใส่มีดใหญ่เลยครับ เบิ่งน้ำบักนาวพี่น้อง พ่วนนะครับ บักนาวตัวนี้น้ำหลายหลายพี่น้อง พ่วนนะครับพ่วนนะครับพี่น้อง <laughs> มีดกับบ่เข้าพี่น้องเอ้ย อันนี้อันของแซ่บนี่คืออูมามินี่แหละพี่น้องเราบ่ใส่หลายดอกสองช้อน ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลายบ่ใส่ก็บ่แซ่บเดะพี่น้อง ปลาร้าครับ ปลาร้ายี่ห้อนี้ก็แซ่บแซ่บดอกครับพี่น้อง คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ป๊าดกลิ่นหอมแท้พี่น้องบัดนี้ โอ้ยพี่น้อง เอฟ ซี มากินนำบ่าวเป้เด้อครับบัดนี้เอ้าบัดนี้แมงก็ลงบัดนี้ นี่ครับพี่น้องบักหุ่งเหิมครับพี่น้อง มะฮุ่งเหิม มะฮุ่งเหิมครับผม ของแซ่บเลยเด้บักหุ่งเหิมนี่ เต็มครกเลยครับพี่น้องมื้อนี้ตำหลายครับสมาชิกหลาย พี่น้องเอ้ย อั่น ที่แรกบ่าวเป้คั้นส้มผักเด้อครับสิบอกพี่บอกน้องก่อนที่แรกสิไปกรุงเทพ บัดนี้พี่สาวอยู่กรุงเทพโทรมาบอกว่าบ่ให้ไปพะนะพี่น้องให้ฝากไปแต่ส้มผักพะนะครับ เพิ่นว่าโควิดมันหลายอยู่พี่น้องเพิ่นก็เลยบ่ให้ไปบ่าวเป้ก็เลยบ่ได้ไปซ้ำพี่น้อง เดี๋ยวสิว่าอั่นบ่าวเป้เอาคือว่าสิไปกรุงเทพซั้นเดะห่าพี่น้องเนาะเบิ่งบ่าวคลิปบ่าวเป้อยู่ครับบ่ได้ไปซ้ำพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าให้โควิดซาก่อนจั่งมาพะนะ ก็เลยเออจั่งซั้นก็ได้ บ่าวเป้ก็เลยเนี่ยครับอยู่บ้านซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ไปยามใดก็บ่สายดอกกรุงเทพครับ บ่าวเป้ก็ใช้ชีวิตมาอยู่กรุงเทพก็ โดนอยู่ดอกยี่สิบกว่าปีพู้นยี่สิบเอ็ดปีพู้นพี่น้องอยู่กรุงเทพไปอีกรอบหนึ่งสิเป็นหยังไป โควิดซาบ่าวเป้จั่งสิไปเด้อครับ นี่ก็เฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนำกันมื้อใดก็ตำแต่บักหุ่ง ตำบักหุ่งตำบักถั่วมื้อวานนี้ตำบักถั่วเด้อพี่น้องแฮ่งบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง มื้อวานนี้สองตำครับพี่น้องมื้อวานนี้บ่าวเป้ตำยอดบัก อั่น ยอดบักพร้าวครับพี่น้อง ยอดบักพร้าวแซ่บหลายพี่น้อง เอา เอฟ ซี ให้ เอฟ ซี มาซิม เอามาซิมครับไผสิซิม
ละละละ
เอาล่ะซิมเบิง
จะของกิน
เคี่ยพี่ออกเฮียงลูกกินเลย แซ่บบ่
อืม
สุดยอดไหม
ได้
สุดยอดโอ้ย
ยอด
ตักได้บ่ โอ้พี่น้อง แซ่บคักพี่น้องมื้อนี้ ขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนเด้อครับ ที่เข้ามา เบิ่งคลิปบ่าวเปมื้อใดก็ตำหุ่งให้พี่ให้น้องเบิ่งซุมื้อครับพี่น้อง ขอบคุณทุกคนที่เข้า มาคอมเมนต์นะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวเป้ บ่าวเป้ก็รู้สึกขอบคุณหลายๆ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้แหละเด้อครับพี่น้อง ขอบคุณและสวัสดีครับผม